สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่BAIMAI ROV Channel ครับ วันนี้ครับเราได้เจอ PP-Gaming แล้ว เย่หายไปไหนละ พีพีพี่พีพี นี่ไงนี่ไง นี่ไงเย่ เย่สวัสดีครับพี่พีพีครับ สวัสดีครับสวัสดี อ๋อไม่ทักผมเลย พี่ พี่พีพี พีพี Gaming Thailand CH สวัสดีครับ พี่ครับโอ้ยพี่ ฆ่าฆ่าคนไทยเหรอครับพี่ตัวจริงวะเนี่ยฮะ ปกติพี่จะไม่ฆ่าคนไทยนะครับ นี่ครับเนี่ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าฆ่าพี่ อย่าฆ่าพี่เขาอย่าฆ่า เย่อย่าฆ่าเขาอ้าวของผมหาย พี่ครับอย่าฆ่าผมนะ ผมจำผมไม่ได้หรอกไปมาวีไง แล้วของผมหายไปไหนเนี่ย โอ้ย พี่พี่ครับโอ้ย นี่ไง โอ้ย ขอของครับ พี่พีพี เกมมิ่งครับพี่พีพีครับ พี่พีพี พี่พีครับ พี่พีพีให้ผมให้ดาบ ไม่เอา ไม่เห็น ไม่เป็นไร โอเคครับพี่พีพี พี่พีอยู่ไหนโอ้ย พี่พีพี เย่ ตัวจริงปะเนี่ย เฮ้ยต้องตัวจริงสิขนาดนี้แล้ว อัดอยู่ไหมฮะถ้าอัดอยู่อย่าลืมลงนะ เฮ้ย ไหนบอกคนไทยไม่ฆ่ากันผมเพิ่งจะพิมพ์ไป พี่พีพีจริงๆแล้วพี่พีพีไม่ฆ่าคนไทยนะ ตัวจริงวะเนี่ยฮะ น่าจะตัวจริงนะ โอ้โห ของอย่างเยอะพี่พี ทำไมพี่พีพีมีของ โอ้เลือดผมเหลือแค่หัวใจเดียว พี่พีพีครับ น้อง มีอาหาร ไหม มีครับ มี ผมให้พี่ ผมให้ ผมให้พี่ โอ้ตัวจริงแน่นอนมั้งเนี่ย โอ้ได้เจอกันสักทีครับ ไปเลยครับ ผมก็อัดอยู่นะพี่ อ่าเอาบังอาจเหรอบังอาจฆ่าพี่เหรอ เย้พี่ชนะ เย่ อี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 อือ โอ้โห อืมได้ของมาหน่อย โอเค พี่พีพีครับ มานี่หน่อย อืม อืม เอา วับไปวับมา ใคร ผมมีพี่ป้องกันอยู่ คุณทำอะไรผมได้ คุณทำอะไรผมได้ อ่า ตัวจริงนี่นะ นี่คือน่า <gasps> ผมตาย พี่พีพีลาก่อน bye bye พี่พีพี เฮ้ย พี่พีพีโดนฆ่า ไม่นะ โอเคครับ โอเคครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับ เอส จี แปดสิบหก พี พี Gaming Thailand CH ครับ เย่ bye bye